สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเจอปัญหาหินเจียที่ขันล็อกใบตัวนี้นะครับ มันรูดนะครับผมเวลาเรากดด้านหลังแบบนี้แล้วนะครับ เราขันนะครับ มันจะรูด นะครับ รูดแบบนี้นะครับ ก็คือเราจะขันแหวนตัวนี้ไม่ออกนะครับผมเพราะว่าที่ล็อกมันรูดนะครับ จากด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการแก้ปัญหาง่าย ๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้นำไปทำตามนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอปัญหา ด้านหลัง เรากดล็อกลงไปแล้ว มันรูดนะครับ ขันไม่ได้แบบนี้นะครับ มีวิธีแก้ง่าย ๆนะครับ นิดเดียวเองนะครับผม ก็ถอดน็อตสี่ตัวออกมาครับ อ่ะถอดออกมาเลยนะครับ แล้วมาดูตรงจุดนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า ตรงนี้นะครับมัน มันรูดไปนะครับ มันไม่มีตัวล็อกเขี้ยวฟันตัวนี้แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดด้านหลังนะครับ กดตัวนี้นะครับลงมาปุ๊บนะครับ ให้มันยื่นออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พอกดแล้วปุ๊บทีนี้เราใช้คีมตัวนี้นะครับ จับ นะครับ แล้วก็หมุน หมุนนะครับ อ่า หมุนให้ มันมีเขี้ยว ล็อกนะครับ ย้ายจากไอ้ที่มุมที่มันลบไปเนี่ย ย้ายเอาตัวเหลี่ยมที่มันยังย้ายเอาตรงเหลี่ยมที่มันยังมีเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาแทนนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะใช้งานตัวนี้ได้อีกนะครับ จนกว่าตัวนี้จะสึกไปเราถึงจะถอดเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ อลองใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม อ่า เราก็ใส่น็อตกลับเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มากดเหมือนเดิมครับ ปกติ อ่าทีนี้ลองขันนะครับ อ่าเนี่ยครับออกแล้วนะครับผม ขันออกแล้วนะครับ ล็อกได้ปกติแล้วนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นการแก้ปัญหาเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เพียงแค่ขยับ ล็อกมันนะครับผมก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ถ้าใคร ที่มีหินเจียแล้วเกิดปัญหานี้นะครับ ทดลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันได้เลยครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับผมคลิปดีมีประโยชน์อย่างนี้อย่าพลาดนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ